สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับการเดินทางสำรวจความจริงของชีวิตในมุมมองเชิงจิตวิญญาณ ในตอนก่อนหน้า เราได้พูดคุยกันถึงแนวคิดที่ว่า ตัวเราเปรียบเสมือนตัวละครในเกม และมีพลังงานหลากหลายรูปแบบเข้ามาควบคุมความคิดของเราได้ วันนี้เราจะมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือ Higher Self ของเราค่ะ จากแนวคิดที่ว่าเราคือตัวละครที่ใครจะลงมาเล่นก็ได้ มันอาจฟังดูเหมือนเราไม่มีอำนาจอะไรเลยใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้ว ตัวมนุษย์แต่ละคนจะมีผู้ควบคุมหลัก หรือตัวเมนของตัวเองอยู่ และนั่นก็คือ Higher Self ของเรานั่นเองค่ะ ถึงแม้คนอื่น หรือพลังงานภายนอก จะสามารถเข้ามาควบคุมตัวละครของพวกเขาได้บ้าง แต่ Higher Self คือส่วนที่บริสุทธิ์ที่สุด ฉลาดที่สุด และเป็นเหมือนผู้กำกับหลักของชีวิตเราค่ะ แล้วเราจะทำอย่างไร เพื่อเชื่อมต่อกับ Higher Self ที่เป็นผู้ควบคุมหลักของเราล่ะคะ มันอาจฟังดูไม่ง่าย แต่จริงๆ แล้ว วิธีการนั้นง่ายแสนง่ายค่ะ หลักการสำคัญคือ เพียงแค่เราวางความคิดลง ไม่ว่าความคิดนั้นจะวนเวียนอยู่ในหัวเรามากแค่ไหน ลองวางมันลงสักพักค่ะ ลองหยุดคิด ไม่ต้องไปปรุงแต่งต่อ มองดูความรู้สึกและอารมณ์ สังเกตว่าตอนเนี้ยคุณกำลังรู้สึกอะไร มีอารมณ์แบบไหน แต่ไม่ต้องไปตัดสินหรือจมอยู่กับมัน แค่เฝ้ามองเฉยๆ สังเกตการณ์เหมือนเราเป็นผู้เฝ้ามองจากภายนอก ไม่ใช่คนที่กำลังจมดิ่งอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ ลองจินตนาการดูนะคะ ว่าถ้าคุณกำลังมีเรื่องกลุ้มใจ แทนที่จะจมอยู่กับความกลุ้มใจนั้น ลองวางมันลงก่อน กลุ้มไปก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาใช่ไหมคะ หรือถ้าคุณกำลังโกรธจัดลองวางความโกรธนั้นลงก่อน โกรธไปก็อาจจะทำให้คุณทำอะไรบ้าๆที่คุณจะต้องเสียใจในภายหลัง นี่คือตัวอย่างง่ายๆ ของการวางค่ะ เมื่อเราฝึกฝนการอยู่ในสภาวะที่วางได้บ่อยๆ และนานพอ สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นค่ะ นั่นคือ ความคิดจะผุดขึ้นมาเองคำตอบที่คุณเคยค้างคาใจในอดีตคำถามที่คุณเคยสงสัย หรือแม้แต่แนวทางแก้ไขปัญหาที่ดูเหมือนไร้ทางออก มันจะผุดขึ้นมาเองอย่างเป็นธรรมชาติ ความคิดที่ผุดขึ้นมาเหล่านี้ มักจะมาพร้อมกับความรู้สึกโล่ง สบายใจ และเป็นแนวทางที่ถูกต้องสำหรับคุณ นั่นเลยค่ะคือสัญญาณว่า คุณกำลังเชื่อมต่อกับ Higher Self ของตัวเองได้แล้ว และถ้าเราเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ จนมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา การรับรู้ของเราจะไม่ใช่แค่ความคิดที่ผุดขึ้นมาเท่านั้นค่ะ แต่สถานการณ์ สภาพแวดล้อมรอบตัวเรา ก็จะบังเอิญบอกคำตอบให้เรา คุณอาจจะบังเอิญเห็นป้ายโฆษณาที่มีข้อความตรงกับสิ่งที่คุณกำลังคิดหาคำตอบ คุณอาจจะบังเอิญเปิดวิทยุ ไปเจอเพลงที่มีเนื้อหาสื่อถึงปัญหาของคุณ คุณอาจจะบังเอิญเดินผ่านใครบางคน แล้วได้ยินประโยคสั้นๆ ที่กลายเป็นคำตอบที่คุณรอคอยมานาน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะการเชื่อมต่อกับ Higher Self ของคุณ เปิดรับสัญญาณ และคำแนะนำจากจักรวาลได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ การเชื่อมต่อกับ Higher Self คือกุญแจสำคัญ สู่การใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีปัญญา และเป็นอิสระจากพลังงานภายนอก ที่อาจดึงเราลงไปในด้านลบ แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะวาง เพื่อเปิดรับเสียงกระซิบจาก Higher Self ของตัวเองแล้วหรือยังคะ
เมื่อไม่เชื่อมต่อ Higher Self เปิดประตูสู่ความถี่อื่น หากเราไม่พยายามเชื่อมต่อกับ Higher Self ของเราเอง เราก็จะไม่ได้ว่างเปล่าไร้การเชื่อมต่อไปซะทีเดียวนะคะ แต่เราจะเชื่อมต่อกับความถี่อื่น หรือผู้เล่นคนอื่น ที่เข้ามาควบคุมตัวเราแทน อะไรบ้างล่ะที่ว่านี้ หากมองในมุมของคนโบราณที่เล่าขานกันมา ก็จะหมายถึงสิ่งมีชีวิต หรือพลังงานจากมิติอื่น ไม่ว่าจะเป็นเทพ มาร ผี เปรต อสูร หรืออะไรก็ตามที่เราเคยได้ยินมา สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในมิติที่แตกต่างจากเรา และพวกเขาก็พร้อมที่จะเชื่อมต่อกับเราเช่นกันค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้และในจักรวาล ล้วนต้องการประสบการณ์ เหมือนกับเรานี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานด้านบวกหรือด้านลบ พวกเขาก็ต้องการที่จะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับโลกของเรา สัมผัสถึงความรู้สึก การกระทำ และเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของมนุษย์อย่างเรา ดังนั้น เมื่อเราไม่ได้เชื่อมต่อกับแก่นแท้ภายในอย่าง Higher Self ตัวเราก็เปรียบเสมือนเครื่องรับสัญญาณที่เปิดกว้าง พร้อมให้ทุกความถี่ ทุกพลังงานเข้ามาเชื่อมต่อได้เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเลือกทำอะไร อยากเดินไปทางไหน ทุกๆอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ก็พร้อมที่จะเข้ามาบังคับ หรือชี้นำตัวเราอยู่เสมอ เพราะพวกเขาต้องการที่จะร่วมเล่นในเกมชีวิตของเรา เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญที่เราต้องตระหนักคือ เรามีอำนาจในการเลือกค่ะ เราจะเลือกที่จะเป็นผู้ที่ถูกบังคับไปตามกระแสของพลังงานภายนอก หรือเราจะเลือกที่จะเชื่อมต่อกับ Higher Self เพื่อเป็นผู้ควบคุมเกมชีวิตของเราเองอย่างแท้จริง การเข้าใจกลไกนี้จะช่วยให้เรามีสติในการเลือกรับคลื่นพลังงาน และนำพาชีวิตของเราไปในทิศทางที่เราต้องการได้อย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะคะ อยากจะเป็นผู้เลือกหรือผู้ที่ถูกเลือกในเกมชีวิตนี้คะ หลายคนเชื่อว่าชีวิตของเราถูกลิขิตไว้แล้ว ถูกเขียนเส้นทางไว้หมดแล้ว ตั้งแต่เกิดจนตาย การดูดวง โหราศาสตร์ หรือศาสตร์ทำนายต่างๆ ก็ดูเหมือนจะยืนยันแนวคิดนี้ ใช่ไหมคะ และแน่นอนว่าการดูดวงนั้นก็มีอยู่จริง และบางครั้งก็สามารถทำนายได้อย่างแม่นยำ แต่คำถามคือ คนที่จะดูได้ถูกทางจริง ๆ นั้น มีมากน้อยแค่ไหนกันล่ะคะ ดิฉันอยากให้คุณมองแบบนี้ค่ะ การดูดวงนั้นถูกต้องส่วนหนึ่งค่ะ มันเหมือนกับการมองเห็นหนึ่งเส้นทางที่เป็นไปได้ เหมือนกับแผนที่ที่ชี้ดอกทาง แต่มันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ หัวใจสำคัญที่คุณต้องจำไว้เสมอคือ เราเป็นคนเลือกเหตุการณ์ค่ะ ชีวิตของเราไม่ได้เป็นแค่บทละครที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้าทุกถ้อยคำ แต่เป็นเหมือนเกมที่มีบทสนทนา หรือทางเลือกปรากฏขึ้นตรงหน้าเราตลอดเวลา และสิ่งที่เราเลือกในแต่ละครั้งนั่นแหละค่ะ ที่จะนำพาเราไปตามไดอะล็อก หรือเส้นทางของเหตุการณ์นั้นๆเอง ยกตัวอย่างง่าย ๆนะคะ ถ้าคุณมีทางเลือกสองทางในการตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งไป เส้นทางชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามการเลือกนั้นทันที เพราะฉะนั้น การดูดวงอาจจะมองเห็นแนวโน้ม หรือเส้นทางที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากที่สุด หากคุณยังคงดำเนินชีวิต และตัดสินใจในแบบเดิมๆ แต่ทันทีที่คุณเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไป เส้นทางชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามการเลือกนั้นทันทีค่ะ การเข้าใจสิ่งนี้จะทำให้เราตระหนักถึงพลังอำนาจที่เรามี ในการสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเอง และเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิต ไม่ใช่แค่เป็นผู้ที่ถูกกำหนดมาแต่เพียงอย่างเดียว แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะเลือกเส้นทางของคุณเองแล้วหรือยังคะ